สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดต่อนะคะ เกี่ยวกับกำหนดการเชิงเส้นนะคะ เป็นโจทย์ข้อที่3นะคะ เรามาดูโจทย์กันเลยนะคะโจทย์บอกว่าโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ยต้องการผลิตสินค้า A และ B โดยที่มีราคาขายต่อชิ้นเป็น 10 และ 15 บาทตามลำดับ ถ้าโรงงานนี้ผลิตสินค้า A ได้ x ชิ้น และผลิตสินค้า B ได้ y ชิ้น โดยมีสมการข้อจำกัดดังนี้คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 y มีค่าตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 5 x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 2x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 16 แล้วโรงงานจะขายสินค้าได้เงินมากที่สุดเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ ต่อไปเราก็มีตัวเลือกอยู่ก็คือมี 120 นะคะ 125 130 แล้วก็ 150 นะคะ วิธีการทำนะคะ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราก็คือ โจทย์ให้อสมการข้อจำกัดมาทั้งหมด 4 อสมการด้วยกันนะคะ ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 อันนี้หมายความบริเวณของคำตอบนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เพราะทางด้านซ้ายมือของแกน y ในค่า x จะน้อยกว่า 0 ค่าของ y จะต้องมีค่าตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 5 แล้วก็ค่าของ x บวก y จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 2x บวกด้วย y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 16 เพราะฉะนั้นสิ่งแรกสุดก็คือเราจะต้องสร้างบริเวณนะคะ ที่สอดคล้องกับอสมการ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ก่อนนะคะ เริ่มต้น เราก็เริ่มต้นหาจุดตัดนะคะ เริ่มต้นด้วยการหาจุดตัด ก่อนอื่นก็คือเราเปลี่ยนนะคะ อสมการ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ตัวนี้ ให้เป็นสมการ x บวก y เท่ากับ 10 แล้วเราก็หาจุดตัดแกนนะคะ ด้วยการให้ x เป็น 0 เมื่อ x เป็น 0 ค่าของ y ก็จะเท่ากับ 10 ดังนั้นกราฟก็จะตัดแกน y ที่จุด 0 10 ต่อมานะคะ เราให้ y เท่ากับ 0 เมื่อ y เป็น 0 สมการ x บวก y ก็จะเท่ากับ x เท่ากับ 10 ดังนั้นกราฟก็จะตัดแกน x ที่จุด 10 0 นะคะ เมื่อเราได้จุดตัดแกนมาแล้ว เราก็เขียนจุดตัดนะคะ ลงไปนะคะ เขียนจุดตัดลงไปบนแกน x แกน y นะคะ เมื่อเราเขียนจุดตัดลงไปตรงนี้ก็คือจุด 10 0 นะคะ จุดนี้ก็คือจุด 0 10 เราก็ลากเส้นตรงนะคะ ผ่านจุดทั้งสองนี้นะคะ เราจะได้เส้นตรงสีน้ำเงินนะคะ เส้นตรงสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นตรงที่แทนสมการ x บวก y เท่ากับ 10 ต่อมามันก็จะมีบริเวณอยู่2บริเวณนะคะ ก็คือบริเวณที่เป็นสี ที่เป็นสีส้มกับสีน้ำตาลนะคะ ว่าจะเลือกบริเวณไหนที่เป็นบริเวณที่สอดคล้องกับสมการ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ก็เหมือนเดิมก็คือให้เราเลือกจุด00นะคะเลือกจุด00แทนลงไปในอสมการเราก็จะพบว่า x บวกด้วย0ก็คือ x เป็น0 y ก็เป็น0ก็เป็น0บวก0น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ซึ่งก็เป็นจริงนะคะเมื่อเป็นจริงเนี่ยเราก็เลือกบริเวณที่มีจุด00นั่นก็คือบริเวณที่เป็นสีส้มอ่อนตัวนี้นะคะไม่เลือกบริเวณที่เป็นสีน้ำตาล นะคะเราก็เลือกบริเวณที่เป็นสีส้มอ่อน ก็คือบริเวณฝั่งนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็มองดูอสมการอันนี้ ก็คือ 2x บวกด้วย y น้อยกว่าหรือเท่ากับ16นะคะก็เหมือนเดิมคือเราจะต้องหาจุดตัดแกน x แล้วก็จุดตัดแกน y ของสมการตัวนี้นะคะ ด้วยการ กำหนดให้ เปลี่ยนเจ้าตัว 2x บวกด้วย y น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ตัวนี้นะคะมาเป็น x บวก y เท่ากับ10สิ่งที่เราจะต้องสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่ามีคำว่าเท่ากับอยู่เนี่ยเส้นของเส้นสมการที่เราลากนั้นจะเป็นเส้นทึบนะคะแต่ถ้าหากว่า ไม่มีคำว่าเท่ากับนะคะอย่างตอนนี้ไม่มีคำว่าเท่ากับเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นประนะคะ ทีนี้พอเจ้าตัว 2x บวก y เท่ากับ16ตัวนี้ เราก็หาจุดตัดแกน y นะคะหาจุดตัดแกน y ด้วยการให้ x มีค่าเป็น0เมื่อ x เป็น0 2คูณ0ก็เป็น0นะคะก็จะได้ y เหลือเท่ากับ16ดังนั้นจุดตัดแกน y ก็คือจุด0 16ต่อไปเราก็หาจุดตัดแกน x นะคะจุดตัดแกน x ก็คือจุดที่ y เป็น0เมื่อสมการ 2x บวก y เท่ากับ16เมื่อ y เป็น0สมการก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ16 x ก็จะมีค่าเป็น8นะคะดังนั้นจุดตัดแกน x ก็คือจุด80เมื่อเราได้จุดตัดแกนมาแล้วนะคะเราก็ลงจุดตัดลงไปนะคะซึ่งก็จะมีอยู่2จุดจุด D จุดนี้ก็คือจุด80นะคะส่วนจุดนี้ก็คือจุด16 0 16นะคะเมื่อเราได้จุดทั้ง2จุดนี้ เราก็ ลากเส้นตรงนะคะเราก็จะได้เส้นตรงเส้นนี้ออกมา เส้นตรงเส้นนี้ นะคะเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้นิดหนึ่ง นะคะเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ ไม่เกะกะ นะคะ เราจะได้เส้นตรงเจ้าตัว 2x บวกด้วย y เท่ากับ16ออกมานะคะดังนั้นเราก็จะต้องเลือกบริเวณอีกเช่นเดียวกันเพื่อให้ได้มองเห็นได้ง่ายขึ้นเราจะเอาบริเวณสีส้มนะคะกับ เส้นตรงสีน้ำเงินตัวนี้ไปเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองดูว่าเราจะเลือกบริเวณ2บริเวณ ซึ่งก็คือเป็นสีเขียวกับเป็นสีเทาเนี่ยค่ะว่าเราจะเลือกบริเวณไหน ก็เหมือนเดิมก็คือเราจะต้องแทนนะคะจุด00นี้นะคะจุดนี้ลงไปในอสมการ 2x บวกด้วย y น้อยกว่าหรือเท่ากับ16เมื่อเราแทนแล้วนะคะเราก็จะได้เป็น0น้อยกว่าหรือเท่ากับ16ซึ่งก็เป็นจริงเมื่อมันเป็นจริงก็หมายความว่าจุด00เนี่ยนะคะจะเป็นจุดที่อยู่ภายในบริเวณของอสมการนี้ซึ่งเป็นบริเวณสีเขียวดังนั้นเราก็จะเลือกบริเวณสีเขียวนะคะแล้วก็เก็บบริเวณสีเทานี้ออกไป นะคะตรงนี้เราก็จะ เก็บออกไปนะคะจะได้ไม่ต้องเกะกะ เราก็มาย้อนมองดูอีกครั้งหนึ่งบริเวณที่เราหามาได้เมื่อครู่นี้ นะคะแล้วก็เส้นแกน ซึ่งจะเป็นบริเวณที่เป็นการซ้อนกันนะคะซ้อนกันระหว่างสีเขียว กับสีส้มกันมาเป็นสีเทาๆอันนี้ค่ะแต่ว่าบริเวณที่เราต้องการมันจะต้องอยู่ทางด้านขวามือ นะคะอยู่ทางด้านขวามือ ของแกน y แต่โจทย์ยังกำหนดต่อไปอีกนะคะว่าค่าของ y เนี่ย จะต้องมีค่าตั้งแต่0ไปจนถึง5เส้นตรง y เท่ากับ0ก็คือแกน x เราก็ไม่ต้องสร้าง เราก็ไปสร้างเส้นตรง y เท่ากับ5นะคะเส้นตรง y เท่ากับ5ก็คือ เส้นนี้นะคะคือเส้นตรงที่ตัดจุด 05 นะคะแล้วก็ขนานกับแกน x เส้นตรงสีน้ำตาลอันนี้ก็จะเป็นเส้นตรง y เท่ากับ5นะคะส่วนบริเวณที่ y มีค่าตั้งแต่0ไปจนถึง5ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะบริเวณสีส้มๆเนี่ยค่ะ เมื่อเราหาดูแล้วเนี่ยนะเราดูจนบริเวณทั้ง ที่มันสอดคล้องกับอสมการทั้ง4อสมการนี้มันก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะบริเวณที่ เป็นสีส้มที่ค่อนข้างจะเข้มก็คือเป็นการซ้อนทับของสีส้มอ่อน แล้วก็สีส้มอ่อนอีกแล้วก็สีเขียวนะคะกลายมาเป็นสีนี้ออกมา ซึ่งเราสามารถที่จะทำให้มองเห็นชัดขึ้นนะคะก็คือจะเป็นบริเวณสีเขียวอันนี้ เราจะเก็บโจทย์ก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นบริเวณอาณาบริเวณที่มีคำตอบก็คือตัวนี้แหละค่ะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร นะคะสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ถามเราว่า เดี๋ยวตรงนี้ขอเก็บก่อนนะคะโจทย์ถามเราว่า โรงงานจะต้องขายสินค้าได้เงินมากที่สุดเท่าไหร่ นะคะโรงงานจะขายสินค้าได้เงินมากที่สุดเท่าไหร่ เมื่อโรงงานเนี่ยผลิตสินค้า A ไป X ชิ้นและผลิตสินค้า B ไป Y ชิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาขายต่อชิ้นก็เป็น10 บาทแล้วก็15 บาท ดังนั้นถ้าหากว่าเราให้ P นะคะแทนจำนวนเงินที่ขายได้เราก็จะได้มาว่า P จะต้องเท่ากับ 10x บวกด้วย 15y นะคะสมการนี้เราก็เรียกว่าเป็นสมการจุดประสงค์นะคะเราต้องการสมการจุดประสงค์ ตัวนี้นะคะตอนนี้เราก็สามารถเก็บโจทย์ก่อน แล้วเรามาดูนะคะว่าเราจะทำอย่างไร เราก็จะต้องหาจุดตัดนะคะ จุดตัดเนี่ย เจ้าตัวจุด A ก็เป็นจุด50ซึ่งชัดเจนอยู่แล้วนะคะส่วนจุด B จุด B นี่จะเป็นจุดที่เกิดจากการตัดของเส้นตรง y เท่ากับ5แล้วก็เส้นตรง x บวก y เท่ากับ10เพราะฉะนั้นเมื่อ y เท่ากับ5 x ก็ต้องมีค่าเท่ากับ5นะคะจุด B ก็เลยเป็นจุด55ส่วนจุด C นะคะจุด C เนี่ยเป็นจุดที่เกิดจากการตัดของเส้นตรง 2x บวก y เท่ากับ16และเส้นตรง x บวก y เท่ากับ10นะคะเพราะฉะนั้นเราจะหาจุดตัดของ C ได้อย่างไร เราก็ให้ 2x บวก y เท่ากับ16นี้เป็นสมการที่1แล้วก็ x บวก y เท่ากับ10เนี่ยเป็นสมการที่2นะคะเอา2สมการนี้มาลบกันเพราะฉะนั้น 2x ลบด้วย x ก็จะเหลือเป็น x นะคะส่วน y ลบ y ก็จะหมดไปเราก็จะได้ x เท่ากับ6เพราะฉะนั้นนะคะสมการตัวนี้ ที่จุด C ค่า x จะมีค่าเป็น6เมื่อ x เป็น6 x บวก y เท่ากับ10 y ก็เลยมีค่าเป็น4นะคะที่จุด C ก็คือจุด64แล้วก็จุด D ก็คือจุด80ซึ่งอันนี้เป็นจุดตัด แกน x นะคะของสมการ 2x บวก y เท่ากับ16เมื่อเราได้บริเวณอาณาบริเวณที่มีคำตอบแล้วก็จุดที่ล้อมรอบทั้งหมดนี้จริงๆแล้วเราต้องมาดูจุด00ด้วยนะคะแต่จุด00นั้น มันก็จะทำให้ x กับ y เป็น0ทั้งหมดค่าของ p ก็จะไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะไม่ต้องพิจารณา เรามาพิจารณาหาค่าของตัว p นะคะ เรามาหาค่าของ p ด้วยการ แทนนะคะตั้งแต่จุด A ลงไป A ก็คือจุด05แทนลงไปในสมการจุดประสงค์ 10x บวกด้วย 15y เราก็แทน x ไปเป็น0แทน y ไปเป็น5นะคะเพราะฉะนั้น0คูณ10ก็ได้0 15คูณ5ก็เป็น75นะคะเป็น75ดังนั้น p ก็มีค่าเป็น75เช่นเดียวกันพอถึงจุด B เราก็แทน x เป็น5แทน y เป็น5นะคะลงไปในสมการจุดประสงค์5คูณ10ก็เป็น50แล้วก็5คูณ15ก็เป็น 75 50 บวกด้วย 75 ก็เป็น 125 นะคะ ตรงนี้ P เท่ากับ 125 ต่อไปที่จุด C นะคะ เราแทน x เท่ากับ 6 แทน y เท่ากับ 4 6 คูณ 4 6 คูณ 10 ก็เป็น 60 4 คูณด้วย 15 ก็เป็น 60 บวกกันแล้วค่าของ y เท่าค่าของ p เท่ากับ 120 ส่วนจุด D นะคะ เราก็แทน x ด้วย 8 แทน y ด้วย 0 นะคะ ลงไป เราก็จะได้ 8 คูณ 10 เป็น 80 ส่วนเจ้าตัวนี้ 0 คูณ 15 ก็เป็น 0 ค่าของ p ก็คือ 80 นะคะ ดังนั้น p ก็จะมีค่าสูงสุดเท่ากับ 125 ซึ่งต้องเป็นคำตอบข้อที่ 2 นะคะ ต้องเป็นคำตอบข้อที่ 2ถ้าเราดูแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามีการเฉลยคำตอบเป็นข้อที่ 1 นะคะ ก็ขอให้แก้ไขนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือตอบข้อที่ 2 เราสามารถตรวจสอบได้ว่าคำตอบของเรานั้นเนี่ยสอดคล้องกับสมการนี้ไหมนะคะ x เท่ากับ 5 y เท่ากับ 5 เมื่อบวกกันแล้วก็คือไม่เกิน 10 แล้วก็ 2 เท่าของ x ก็คือ 10 บวกกับ y ก็คือ2 เท่ากับของ x ก็คือ 10 นะคะ 10 บวกด้วย y ก็คือ 15 ก็น้อยกว่า 16 อยู่นะคะ แล้วก็ค่าของ y เนี่ยก็ไม่เกิน 5 ค่าของ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ซึ่งก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขทั้งหมดนี้นะคะ แล้วเราก็ได้ค่าของ p สูงสุดออกมา ซึ่ง p ก็คือค่าของเงินที่ขายได้ของโรงงานนี้นะคะ สรุปข้อนี้ตอบข้อที่ 2 ค่ะ